สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าข่าวของคุณแตงโมทำให้เราเห็นอะไรได้บ้าง ซึ่งช่วงนี้ข่าวของคุณแตงโมกำลังมาแรง ก็คือเป็นข่าวที่ว่าคุณแตงโมเนี่ยเขาได้ตกเรือ แล้วก็มันมีพิรุธหลายอย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่สนใจของสังคมกัน ในวันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงยังไง ก็คือยังสอบสวนกันอยู่อ่าแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อมูลมามากขึ้นแล้วอ่าแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องประเด็นพวกนั้นกัน เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าคือเราได้เห็นอะไรบ้าง คือข่าวของคุณแตงโมเนี่ยทำให้เราเห็นอะไรเกี่ยวกับสังคมได้บ้าง ผมขอยกตัวอย่างมาสักห้าอย่างแล้วกันนะ สิ่งแรกที่เราได้เห็นก็คือเราได้เห็นความเหลื่อมล้ำ อันนี้ผมขอพูดก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่บังเอิญว่าผมได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเขาได้โพสต์ไว้ว่า คือเขาพูดประมาณว่าเนี่ยพอเป็นคุณแตงโมซึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราเนี่ยพอตกน้ำปุ๊บมันก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเยอะมากเลย มาช่วยกันค้นหาในวันแรกในคืนแรกที่ตกน้ำเยอะมากๆแต่ว่าในทางเดียวกันเนี่ยมันมีคนที่เป็นคนธรรมดาที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาเคยตกน้ำเหมือนกัน ปรากฏว่าพอแจ้งไปปุ๊บเนี่ยคือเหมือนกับว่าแบบไม่ได้มีคนมาค้นหาเยอะแบบนี้ ก็คืออาจจะมีคนคนมาค้นหาเล็กน้อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ที่แน่ๆคือมันไม่ได้มีคนมาช่วยกันค้นหาเยอะขนาดนี้ระดมกันเยอะขนาดนี้อ่ะ ซึ่งเขาเลยมองว่ามันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทีนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมอยากจะมาพูด ในหัวข้อนี้ก็คือผมจะมาพูดตรงที่ว่าคือ การช่วยเหลือคนเนี่ยไม่ว่าจะข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าคือไม่ที่สำคัญที่สุดก็คือผมมองว่าการช่วยเหลือคนคุณแตงโมเยอะขนาดนี้คือระดมมาช่วยกันเนี่ยอันนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกเพราะว่าการยิ่งค้นหาคนตกน้ำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งมาช่วยกันเยอะๆเนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในหัวข้อที่หนึ่งที่ผมจะมาพูดเรื่องของความเหลื่อมล้ำก็คือผมจะมาพูดว่าคือสุดท้ายเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าคือสุดท้ายเนี่ยคือคนเนี่ยใช้อย่างนี้แล้วกันใช้คำว่าคนในสังคมเนี่ยจะยอมจ่ายให้กับคนที่มีมูลค่าสูงอ่าใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าเป็นคนตกน้ำธรรมดาที่เป็นชาวบ้านเนี่ยมูลค่าเขาอาจจะไม่ได้สูงแต่หากว่าเป็นเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเป็นคนใหญ่คนโตหรือเป็นคนที่แบบเป็นบุคคลระดับสูงอย่างเงี้ย มูลค่าทางสังคมหรือมูลค่าของตัวเขาอ่ะมันสูงเพราะว่ามูลค่าของเขาอ่ะมันยิ่งเรียกว่าไงมูลค่าของเขาต่ออิทธิพลทางสังคมหรือว่าต่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันสำคัญระดับแบบระดับใหญ่อ่ะเออมันยิ่งสูงตามเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ว่าสุดท้ายเนี่ยสังคมจะจ่ายราคาให้กับคนที่มีมูลค่าสูงกว่าคนที่มูลค่าต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวจริงก็ตามที่ว่าถ้าหากว่า คนตกน้ำเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านตกน้ำคนอาจจะไม่ได้มาค้นหาเยอะเท่านี้เนี่ยอันเนี้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามูลค่าของคุณแตงโมที่เป็นดารามันสูงกว่าอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งแรกที่เราได้เห็นกันครับอ่าก็คือผมไม่ได้บอกนะว่ามันผิดหรือไม่ผิดหรือยังไงผมแค่จะมาบอกเฉยๆว่าสุดท้ายเนี่ยคนเราเนี่ยมูลค่าไม่เท่ากัน แล้วโลกเนี่ยจะจ่ายให้กับคนที่มูลค่าสูงกว่าครับข้อที่สองนะครับที่เราได้เห็นก็คือเราได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยคือบ้าดาราพอสมควรเลยคืออันที่จริงแล้วอ่ะเอ่อมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยนะที่ว่าข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวที่ว่า อ่ามันข่าวที่ดังหรือว่าเป็นข่าวที่คนสนใจเยอะมากๆมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามจริงๆอ่าแต่ว่า คือถ้าคนคนนั้นอ่ะมันไม่ใช่ดาราเนี่ยมันควรจะสนใจเยอะขนาดนี้ไหมอ่ะเออมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอเป็นดาราปุ๊บขึ้นมาเนี่ยคนเลยแบบสนใจเยอะอ่ะก็คือเหมือนกับว่าข่าวเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสังคมมันมันทำให้เราเห็นได้เลยว่าสังคมไทยเนี่ยสนใจดารามากและพอคนสนใจมากๆปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าข่าวทุกวันนี้ วันเดียวกันเนี่ยข่าวมีข่าวอื่นที่มันเป็นข่าวที่สำคัญไม่แพ้กันที่คุณควรจะสนใจหรือบางทีอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีผลกระทบกับชีวิตของคุณมากกว่าคือข่าวแตงโมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเรื่องของจิตใจครับเพราะว่าบางคนเป็นแฟนคลับเขาอย่างเงี้ยก็มีผลใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีบางเรื่องที่ที่มันก็มีผลต่อต่อตัวเราไม่แพ้กันอย่างเช่นข่าวรัสเซียกับยูเครนอย่างเงี้ยหรือว่าข่าวโควิดอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบบางทีเนี่ยพื้นที่ข่าวมันจนกระทั่งมันกลายเป็นว่า เหมือนกับประเทศไทยตอนนี้มีข่าวข่าวดีคือข่าวแตงโมเลยอ่ะก็คืออาจจะเป็นเพราะเรตติ้งดีหรืออะไรไม่แน่ใจแต่ว่าบางทีเนี่ยก็คือข่าวอาจจะเสนอเรื่องของแตงโมเยอะมากบางทีในมุมมองของผมผมมองว่าเยอะเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่าผมมองว่า ข่าวที่เราควรจะสนใจอ่ะมันควรจะมีมากกว่านี้คือคือข่าวแตงโมเป็นข่าวที่เราต้องสนใจเป็นข่าวที่สนใจไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่ามันต้องมีการแบ่งพื้นที่ข่าวบ้างก็คือเป็นข่าวอื่นๆบ้างด้วยที่มันสำคัญเหมือนกันก็ควรจะมีการนำเสนอด้วยเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยแหละพอคนไทยแบบเรียกไงอ่ะคือบ้าดาราชอบดาราเยอะพอเกิดอะไรขึ้นกับดาราปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรที่แบบคนสนใจติดตามกันใหญ่โตสุดท้ายเนี่ยข่าวเขาก็เลือกนำเสนอข่าวนี้เป็นหลักอ่ามันก็กลายเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นในข้อสองครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเราได้เห็นว่าทุกๆวิกฤตเนี่ยบางทีเนี่ยคนบางคนก็อาจจะต้องการหาผลประโยชน์ก็คือข่าวของคุณแตงโมเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนที่แบบอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพยายามจะแบบเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะทำเพราะว่าเขาต้องการช่วยเหลือจริงๆต้องการช่วยต้องการช่วยจริงๆอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันก็มีบางคนเหมือนกันที่ว่าแบบเรียกว่าไงดีอะคือเกาะกระแสเขาอะเออเกาะกระแสเขาในการหาผลประโยชน์ผลประโยชน์ในที่นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของเงินหรือว่าเป็นเรื่องของอะไรก็ได้แต่ผลประโยชน์ในที่นี้มันอาจจะหมายถึงว่าเป็นเรื่องของเรียกว่าไงดีอะเรื่องของเรตติ้งอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอเรตติ้งของคุณแตงโมดังปุ๊บอะมันก็มีคนนู้นคนนี้มาทำเยอะแยะเลยเพราะว่าแบบต้องการจะมาแบบเกาะเรตติ้งคุณแตงโมอย่างเงี้ยเพราะว่าพอเรตติ้งคุณแตงโมดีเงี้ยเขาก็มาทำทำใช่ไหมพอเขามาพูดมาทำมาอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้กระแสของเขาดีตามไปด้วยทำให้เรตติ้งของเขาก็พุ่งตามไปด้วยอย่างเงี้ยก็คือมันก็เป็นการหาประโยชน์ชนิดหนึ่งเหมือนกันหาผลประโยชน์ชนิดหนึ่งจากข่าวของคุณแตงโมเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือไม่ถูกหรือว่ามันดีหรือไม่ดีนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าเขาอาจจะมาเกาะเรตติ้งก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำมันเป็นประโยชน์อ่ะอันนี้ก็ถือว่ามันไม่ว่ากันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นในข้อสามครับ ข้อสี่นะครับที่เราได้เห็นกันก็คือเราได้เห็นว่าเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมไทย ก็คืออ่าเราจะได้เห็นว่าพอข่าวของคุณแตงโมออกมาปุ๊บเนี่ยทุกขั้นตอนเลยหรือเรียกง่ายๆคือแทบจะทุกวันเลยมันจะต้องมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยังไงอ่ะคือแบบการจ่ายผลประโยชน์อย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับพูดตรงๆก็คือเรื่องของการยัดเงินอะไรอย่างเงี้ยมันผมไม่ได้บอกว่าใครยัดเงินใครอะไรยังไงนะไม่ไม่รู้นะแต่แค่จะบอกเฉยๆว่าเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยมันมีมาตลอดแทบจะทุกวันเลยเพราะแบบอย่างอย่างข่าวคุณแตงโมอย่างเงี้ยมีทุกวันเรื่องของเงินเงินทองทองก็มีทุกวันหรือแม้กระทั่งเรื่องการจ่ายเงินค่าชดเชยค่าเยียวยาอะไรเงี้ยคือคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมเลยมองว่าทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับในสังคมไทยเนี่ยไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเงินทองมักจะเกี่ยวข้องด้วยเสมออ่าเกือบทุกอย่างเลยยิ่งถ้าข่าวเนี่ยเป็นข่าวดังๆหรือข่าวไหนที่แบบมีผลกระทบมีอะไรมีเอฟเฟกต์แรงๆแบบเนี้ยเงินทองก็จะยิ่งแบบค่อนข้างจะมีผลเหมือนกันอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้นะว่าใคร ใครใช้เงินอะไรยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะผมแค่บอกเฉยว่าข่าวทุกข่าวในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายมันจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องรวมทั้งข่าวของคุณแตงโมด้วยก็จะมีข่าวลืออะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพอจะบอกได้ว่าเออคือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นเกี่ยวกับคุณข่าวของคุณแตงโมก็คือเออมันมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าเป็นข้อที่สำคัญมากก็คือ เรื่องของการคบเพื่อนคือคุณแตงโมเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือแล้วก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นห้าคนเพื่อนในนั้นเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้หรือหรืออาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าถ้าเราไปอยู่ในเรือแล้วอ่ะมันเท่ากับว่าเราล็อกตัวเองแล้วคือเราไม่สามารถ เรียกว่าไงคือเราไม่สามารถขอความช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยเพราะเรือมันอยู่กลางแม่น้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนห้าคนนั้นน่ะต้องเป็นเพื่อนที่เราเชื่อใจมากๆเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมเลยมองว่าข่าวของคุณแตงโมเนี่ยสอนเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคบเพื่อนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกเพื่อนเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะให้เราดูดูเพื่อนดีๆอ่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่าไงอ่ะก็คือเป็นตัวที่ชี้เป็นชี้ตายเราได้เลยนะในบางสถานการณ์เนี่ยเพื่อนสามารถชี้เป็นชี้ตายเราได้เลยว่าแบบเราเราจะเอาชีวิตรอดไหมจากเพื่อนเนี่ยแหละเออเพื่อนช่วยเหลือเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราสามารถชี้เป็นชี้ตายได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับก็คือถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะไปอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันโดนบังคับแล้วว่าที่ว่ามันอาจจะต้องแบบไปกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนึงแล้วก็ เราก็อาจจะขอความช่วยเหลือคนอื่นจากภายนอกได้ยากเงี้ยเพื่อนตอนนั้นต้องเป็นเพื่อนที่สำคัญมากๆเลยเราต้องดูเพื่อนดีๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอนเราดีมากเลยว่าสุดท้ายเราคบเพื่อนเนี่ยเราต้องดูเพื่อนดีๆเราต้องเราต้องดูว่าเพื่อนจริงใจกับเราไหมแล้วก็เพื่อนคนนั้นอ่ะมันดีกับเราแค่ไหนมันหวังผลประโยชน์อะไรกับเราไหมถ้าหากว่ามันเรารู้สึกว่าแบบคนนี้ยังไม่โอเคอะไรเงี้ยก็ก็อย่าไปเลยครับก็อย่าไปอย่าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอะเอาไว้ง่ายเขาชวนไปไหนก็ไม่ต้องไปอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายเราไม่รู้จริงว่าธาตุแท้ของคนที่แท้จริงเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ เรื่องของคุณแตงโมสอนเราดีมากเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคบเพื่อนซึ่งผมเลยขอยกให้มันอยู่ในข้อห้าก็คือข่าวของคุณแตงโมทำให้เราเห็นได้ว่าเพื่อนสำคัญกับชีวิตของเรามากแค่ไหนครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น ห้า ข้อนะที่ผมสรุปสั้นๆมาแล้วกันว่าข่าวของคุณแตงโมทำให้เราเห็นอะไรได้บ้างนะ ก็หวังว่าทุกคนนะจะเอาเรื่องราวของข่าวของคุณแตงโมเนี่ยเป็นบทเรียนในการขบคิดแล้วก็ ในการเรียกว่าไงในการ ใช้ชีวิตในการเอาไปปรับใช้ชีวิตว่าเออสุดท้ายเนี่ยมันเอาไปเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตอย่างไรได้บ้างนะ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ